สวัสดีพี่น้องขาดอกเมเปิลออกแล้ว แต่ยังไม่เยอะเนาะ รอบนี้จะเด็ดเอาแต่ยอดใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆนิดนึงนะคะ มันยังไม่ยาว มันยังไม่เยอะ ยังตุมๆต้องรออีกสักสองสามวันต้องรีบมานะ นี่ เมเปิลผักกุ้มฝรั่งเด้อพี่น้องเอ้ย นะคะ กินดิบก็ได้มันๆนะคะดองก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เขายังเล็กอยู่เลย ยายจ๋าจะเด็ดนิดเดียวก่อน เนี่ยกำลังจะป่ง กำลังจะป่งพี่น้อง โอ้ยเห็นในเมืองบานแล้วก็เลยแวะเข้ามาดูนะคะ เออตรงนี้ยังน้อยอยู่เลย พี่น้องของแซบออกแล้วเด้อ แต่คือสิบ่ได้หลายดอกมื้อนี้ นะคะเอาไปกินกับน้ำพริกก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวไว้ลงมา มาอีกรอบเนาะนี่ เมเปิลเมเปิลตอนออกดอกก็จะอร่อยนะคะ พอออกใบแล้วก็กินไม่ได้เนาะ ผักกุมฝรั่ง อืมลวกกับน้ำพริก ก็ได้ สวยงาม แถมอร่อย แต่วันนี้คงเอาน้อยหนึ่ง ผ่านมาเห็นแล้ว นะคะ อือฮะพี่น้อง ของแซ่บเด้อนี่ เห็นในเมืองบานเต็ม ของแซ่บเด้อนี่ มือนึงจับกล้องมือนึงเก็บพี่น้องเอ๋ย ใช้ใครไม่ได้ทำเอง เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกสักสามวัน ถ้าแดดออกอย่างนี้นะ อย่ารอนานนะคะ อือหือ อีกสักสามวัน สามหรือสี่วันนะคะ จะกลับมาเก็บใหม่เนาะ ตรงนี้ที่จะเก็บได้ง่าย ที่อื่นเขาก็จะต้นสูงนะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ เมเปิล <laughs> ผักกุ้มฝรั่งผู้ใดยังบ่เคยกินก็ไปหา เด้อสดกระแซบลวกก็ดีนะคะ อ่าดองยิ่งอร่อยเนาะ อันนี้ยังไม่ทันพอเก็บจ้า รอก่อนเนาะ เดี๋ยวมาอีกรอบ